สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monstrum กับผมกันเดลิซึมของคุณเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกมที่เป็นเกมสยองขวัญเกมหนึ่งนะครับก็อยากจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันสยองขวัญยังไงนะครับผม ที่ทำเสียงแบบนี้นี่ไม่ใช่อะไรเพราะมันเป็นเกมสยองขวัญเราก็ต้องเสียงสุดขุมลงหน่อยหนึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นจังใส โอเคดูเหมือนเราตื่นขึ้นมานะครับหน้าตู้ล็อกเกอร์ที่มีห้องน้ำ What the fuck ตู้ล็อกเกอร์ในห้องน้ำโอเคเข้าไปเลยครับ อืม ฮัลโหล โอเคมีล็อกเกอร์อยู่นะสามารถกด F เพื่อเปิดดูได้นะครับ เยี่ยมได้ glow stick มาหนึ่งอัน โอเค ไม่มีอะไรนอกจาก glow stick และ flashlight นะครับผม อ่า มีฟิวส์นะครับแล้วก็ โน้ตนั่นเอง มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่ฉันไม่เห็นใครมาแล้วเป็นชั่วโมงพวกเขาไปสังเกตการที่ห้องเครื่องยนต์นั่นแต่ก็ไม่มีใครกลับมาเลยสักคนเดียวฉันได้กลิ่นเหมือนของไหม้แน่นอนว่าที่นี่ต้องเกิดไฟไหม้ขึ้นแน่ๆฉันพยายามจะไม่ทำเสียงดัง และฉันก็ได้ยินเฟสตะโกนขึ้นมาและหลังจากนั้นเขาก็เงียบไป ถ้าคุณตื่นขึ้นมาและเห็นโน้ตนี่ฉันกำลังไปที่ port side ชั้นบนของเรือเพื่อจะใช้เรือชูชีพในการหลบหนีนั่นเองฉันรู้ว่าคุณกำลังป่วยอยู่แต่เราจะต้องออกจากเรือนี่ถ้าคุณมาถึงที่นี่ภายในหนึ่งชั่วโมงถัดมาพวกเราจะยังรอคุณอยู่โอเคอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราอยู่บนเรือนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีใครมาอะไรไว้ให้นะฮะงั้นก็ก็ตามนั้นแหละครับ ไปดูนะครับ กด hold shift นะฮะไว้ run โอเคอันนี้เป็นเรื่องปกติของเกมทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ แล้วไอ้ไอ้กาแฟเนี่ยไว้ทำอะไรผมเลยอยากรู้จริงๆนะครับ ฮัลโหล ไว้ทำเอียงนี่ ถ้วยกาแฟ เพื่ออะไรวะ ปาไปเหรอแบบของแตกเลยปะ เก็ต นะครับ โอเคอาจจะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะใช้ปาเพื่อล่อศัตรูได้นั่นเองนะครับโอ้ หยิบไปทำอะไรได้วะเนี่ยนี้ What the fuck นี่คืออะไรอะ New Objective เหรอ อ๋อ ก็คือ เหมือนเราจะต้องใส่ฟิลลงไปนะ ซึ่งเราเราก็ก็มีฟิลอยู่แล้วอันนึงนะครับ ใส่ไปสิครับ รออะไรล่ะ อืม น่าจะใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องพอจะอ่านภาษาอังกฤษได้เบาๆนะครับ โอเค มีอะไรอีกครับ เปิดดูเลยครับ เผื่อในลิ้นชักมีอะไร ฮัลโหล เกมนี้นี่ดูเหมือนว่าอย่าให้ผีจับเราได้นะถ้าผีจับเราได้นี่เราตายทันใดนะครับ โอเคตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะไม่รู้เอาไว้ดูอะไรนะครับ เปิดไว้นะทางหนีทีไล่นะครับเราไว้ แอบ monster นะไม่รู้ น่ากลัวได้ยินเสียงคนเดินแล้วอะ โอเคไม่มีของนะครับ โอ้โหมึงเปิดประตูดังทำไมเนี่ยเปิดเบาๆก็ได้ โอเคต้องดูให้ดีๆเลยนะ อันตรายนะครับที่นี่ ไฟป่ะเนี่ยไม่ใช่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรคือมีส่องกล้องด้วยอะ เราต้องหลบกล้องด้วยใช่ไหมอะ โอเคมันอาจจะมาหาเราเพราะกล้องก็ได้นะครับเฮ้ย รู้สึกกดดันอึดอัดยังไงชอบกลก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกไม่ดีเลยนะครับ ทิ้งอะไรไปดีล่ะ ของแม่งเต็มไปหมดเลยอะครับ ทิ้งทิ้งไฟฉายก็ไม่น่าจะใช่เรื่องนะครับ ทิ้งอีพวกแก้วเนี่ยแหละครับ ไอ้เย็ดเข้ไปทิ้งที่อื่นสิวะเราอยู่ห้องนี้มาทิ้งตรงนี้ทำไมอะ เฮ้ยมีหนอนอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วกูก็ทิ้งหน้าห้องหมดเลยครับ นะ <laughs> เป็นเป็นโรคจิตอะไรครับมาทิ้งตรงหน้าห้องที่แบบเราอยู่นะครับ โอเค ได้ฟิลตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับนะ น่ากลัว ลงไปชั้นล่างดูแล้วกัน เสียงอะไรอะ เย็ดเฟ่มันอยู่แถวนี้แน่เลยอะ วู วู What the fuck มาแล้ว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 ตัวอะไรยังไม่เห็นเลยวิ่งก่อนวิ่งวิ่ง ล็อกประตูล็อกประตูโอ้โหโอ้โห โอ้ มันอยู่ใกล้ๆนี่เลยอะ เอาไงดีอะ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อะครับผมยังไม่ทันเห็นเลยเห็นแค่ยี่นึงก็วิ่งแล้วอะ อุโด ถ้าออกไปจะตายไหมเนี่ย แม่งดูโหดร้ายมากอะ แล้วมึงเปิดประตูดังมากอะ อุ้ย โอเคไปแล้วกู ไปแล้วกู อุ้ยอันตรายจังเลยอะ ไอ้ ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตเลยนะครับตอนนี้ มาหลบอยู่ในห้องนี้ก่อนนะครับทางหนีทีไล่ต้องเปิดไว้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย New Objective New Objective มาแล้ว โอเค ไหนเอ่ยไหน จะจะกดดูยังไงโอเคโอเคนี่เป็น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 เรือนั่นเองนะครับนะเราต้องหาทางออกที่นี่นะครับนะมันจะดีกว่าถ้าเราควรจะดูรอบๆ โอเคลองดูรอบๆตามที่เขาบอกแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเจอผีก็วิ่งนะครับ มันไม่รู้ว่ามันเป็นผีหรือมันเป็นอะไรครับแต่ว่ามันมันไม่สมควรที่เราจะแบบว่าอยู่เผชิญหน้ากับมันแน่นอนนะครับ ดูจะเป็นตัวที่มีแรงเยอะแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ ยิ่งกว่า Big Mountain โอเค โอเค เดินไปเลยดีกว่านะครับ โอ้โห นี่มันไอ้น้ำนะฮะเราไม่สามารถผ่านไปได้แน่นอนนะครับนะน่าจะโดนลวกหัวขาดนะครับ โอเคโอ้มีอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อเราสามารถเปลี่ยนทางได้นั่นเองนะครับโอเคอาจจะดักทาง monster ได้ เย้นี่มันเฮลิคอปเตอร์นี่ โอเค New Objective อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอมาหลบไกลๆก่อนนะครับ โอเคโอ้โหสว่างไปไหนเนี่ย New Objective นะครับอ๋อโอเค ดูเหมือนว่าเราจะเจอเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับเราจะต้อง อ่าหาพวกของพวกนี้แน่นอนที่อยู่ใกล้ๆที่นี่นะครับก็คือ cut re state อ่าก็นั่นแหละน่าจะตัดเคเบิลอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ไฟ fuel pump นะ fuel pump แล้วก็ unlock the นั่นแหละครับ unlock unlock the door <laughs> door เฮลิคอปเตอร์นะครับจะต้องหาพวก คือ พูดจะไม่เป็นคำอยู่แล้วเนี่ย ก็คือหาพวกนั่นแหละของทั้งหลายนะครับนะ เพื่อมาเปิดประตูเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง ตอนนี้อยู่ที่ อันที่สี่นะครับ deck สี่นั่นเองนะครับ โต๊ะทำงานถุยนะครับไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเหมือนโถงเรืออะไรกันแล้วมั้งนะ ไม่มั่นใจกันว่าคำแปลที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อันที่สี่แล้ว นะมี stick นะครับเก็บไว้นะครับ glow stick มึงก็เปิดดังมากอะคือเปิดประตูไม่รู้จักเบาๆหรือไงวะ นะมึงมีผีอยู่ด้วยเนี่ยมึงเปิดเบาๆสิครับ เสียงอะไรมัน หลอนกูจริงๆเลย ทางหนีทีไล่ครับ เปิดไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวมันมาแน่นะครับไม่ต้องกลัวโอเคมีไฟตรงนี้นะครับอ่านโน้ตไปสิครับ โคตรยาวเลยไม่อ่านได้ไหมเนี่ย นั่นแหละช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับ แต่ละไฟล์นี่แบบโหดร้ายกับคนไทยอย่างเรามาก ตอนนี้มันล็อกอยู่นั่นเองนะห้องนี้ น่ากลัวอยู่นะพอสมควร โอเคทางนี้เป็นทางลงทางขึ้นนะยังไม่ไปไหนฮะสำรวจชั้นนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคอันนี้เป็นที่กึ่งเหล็กนะครับ ไม่มีที่หลบภัยเหรอโอเคมีที่หลบอยู่ตรงนี้ โอ้ย นี่ก็บีบคั้นหัวใจเหลือเกินนะครับ โอ้ What the fuck อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าเดินผ่านเลย อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบไหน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  อุ้ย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 ตามแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันตามแน่มันตามมาขึ้นมาทางนี้แน่นอน เฮ้ย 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 ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะมี objective มาใหม่ไม่ใช่เหรอ โอเค นั่นมันตัวอะไรวะน่ะเออไอ้นิดฉันจะต้องหาทางออกจากที่นี่เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เลยนะครับ นะ แน่นอน เห็นด้วยเลยเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ลองขึ้นไปชั้นสองดูดีกว่า โอเคเด็กหกนะครับ ขึ้นมาแล้วนี่ทางนี้ ขึ้นไปอีกจะเป็นไรอะ โอเค ชั้นเจ็ดแล้วนะครับ สวรรค์ชั้นเจ็ดกันเลยทีเดียว เป็นชั้นบนนะครับ ตกใจหมด นี่ก็ปั๊มอีกแล้ว ต้องการน้ำมันนะครับใช่นี้ไหมอ่ะไม่ใช่เหรอ โอเค New Objective อีกแล้ว มาอ่านกันดีกว่าว่า New Objective อะไรนะครับ Escape Life Raft นะครับ ก็คือเรือช่วยชีวิตนั่นเองนะครับ มีคนพยายามที่จะหนีออกจากที่นี่โดยการใช้เรือช่วยชีวิตนั่นเอง แต่ว่า เหมือนจะมีบางสิ่งนะครับมา เกิดขึ้นนะครับที่ผิดพลาดนะครับ I choose ฉันควรจะ have closer look it นะครับ ฉันควรจะไปดูใกล้ๆกว่านี้เหรอ ไหนอะ ดูอะไรอะ นี่ใช่ไหมอะนี่คือเรือช่วยชีวิตใช่ไหมล่ะ มัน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 ต้องมีคนตายก่อนที่จะเอาออกไปนั่นเองนะครับ แสดงว่าทางหนีทีไล่ของเราก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ไฟหมดนี่ว่าโธ่ เอาอีกแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเว้ยอะไรงงแงงงแง เสียงอะไรแย่ๆจ๊ะ โอเค ที่นี่เหมือนจะเป็นห้องควบคุมนั่นเองนะครับ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยห้องควบคุม เปิดไฟก็ยังไม่ได้นะแสดงว่า ชั้นนี้เราจะต้องหาฟิวไปใส่นั่นเองนะครับ นี่ไงน้ำมัน เจอน้ำมันแล้วเว้ย เอาไงดีอะเอาอันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ เอาน้ำมันมาเก็บไว้กับเราก่อน นะครับตอนนี้เรามีปั๊มมีน้ำมันแล้ว เย็ดเว้เย็ดเว้ เย็ดเว้ เตือนกูทำ บุ๋ยอะไรเนี่ยเอาชิบหายแล้วไปทางไหนดีล่ะ มันเตือนแล้วว่าเราอยู่ที่เนี่ยครับเดี๋ยว monster มาแน่นอนนะครับ โอ้โหผมไม่เห็นกล้องอะ ชิบหายแล้ว กลับทางไหนวะเนี่ยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังว่าว ไปไม่ได้อะตรงนี้ไปได้ไหมโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคล็อกก่อนปิดปิดล็อกล็อกล็อก โอ้ย บีบคั้นหัวใจแท้เอาไงดีล่ะ เอาไงดีล่ะโหนี่ไงฟิวเจอแล้วโอเคมาดูว่า monster อยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่แน่นอนนะ ห้องนี้มีที่หลบไหมเนี่ย ห้องนี้ไม่ไม่มีที่หลบภัยเลยว่ะ เอาไงดีอะ น่ากลัวไม่อยากตายอุตส่าห์มีของเยอะแยะเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆนี้แน่ๆครับ ผมได้ยินเสียงแฟกๆอะครับ โอเคห้องนี้มีมี โอ้โห เสียงมันจะดังไปไหนเนี่ย โอเคมีโน้ต อันนี้โอ้ยเสียงดังมาก โอเคเป็นซับแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรครับแต่ว่าตอนนี้หลบในนี้แล้วก็ดูไฟคร่าวๆก่อนนะครับ โน้ตแปดนะครับ นะฮะเหมือนจะเช็คที่ เช็คที่ห้อง Engine Room นะครับนะห้องห้องห้องเครื่องอ่าห้องเครื่องยนต์นั่นเอง นะ Master Tower ปุ๊บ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 ไซส์นะ without power เอ่อเอาโอเคนั่นแหละ นั่นแหละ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  อาจจะต้องไปนะครับที่ ห้องควบคุมอะไรสักอย่างนะครับ แล้วมันจะมี save ให้กูบ้างอะไรบ้างไว้เนี่ยฮะ ไม่มี save ให้เลยเหรอ ตอนนี้เราอาจจะต้องไปที่ ที่ ที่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 พูดไม่ถูกแล้วเนี่ย อาจจะต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อปั๊มน้ำมันใส่ นะครับ ถ้ายังรอดอะนะ ไม่แน่ใจว่าใช้การยังไงนะครับ อันนี้คือ แน่นอนมันคือ แก๊สโซลีน งงครับ มันต้องใช้อันนี้แหละผมว่า ไม่ใช่ดิเทเธออะไรกัน What the fuck แม่งใช้ไม่ได้งั้นเหรอมันมันอาจจะเป็นน้ำมันที่น้อยเกินไปอะนะ <laughs> โอเคโยนโยนไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อต้องใช้นะครับนะ ก็โยนไปนะครับพวกปั๊มพวกพวกนี้นะครับ โอเคเราไปหาของกันต่อดีกว่าคือเรือลำใหญ่มากครับแล้วเราจะหาได้ยังไงมันครบวะเนี่ย เราต้องอย่าไปเดินผ่านไอ้พวกไอ้นั่นแน่นอนเลย ไอ้ที่เหมือนเป็นไข่มันนะครับ อาจจะทำให้ปลุกเสก monster ขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยต้องห้ามแน่เลยครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่า มันเป็นชั้นห้องควบคุมอะครับ โอเคเปิดไฟได้แล้วนี่นะ มีอะไรไหมอะ พูดจะ ว่าต่อ ไอ้ฮาไอ้ฮา ไอ้ฮา ลงได้ดิ ถ้าทางจะรอดยากนะครับนะ โอเค น่าจะอิ่มอกอิ่มใจพอนะสมควรสำหรับเกม Monstrum นะครับนะ ก็ลองมาเล่นกันให้ดูนะครับว่ามันเป็นแนวยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเล่นไม่จบนะครับเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้จบแล้วกันนะครับนะ ยังไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเจอกันใน part หน้าสวัสดีครับ